อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเม สรณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเม สรณัง วรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สรณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ธัมโมเม สรณัง วรัง พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สรณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี สังโฆเม สรณัง วรัง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สรณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเม สรณัง วรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สรณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ธัมโมเม สรณัง วรัง พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สรณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี สังโฆเม สะระณัง วะรัง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สะระณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเม สะระณัง วะรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สะระณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ธัมโมเม สะระณัง วะรัง พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ นัตถิเม สะระณัง อัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี สังโฆเม สะระณัง วะรัง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ สาธุ สาธุ สาธุ